ประกาศได้วันนี้เลยนะครับตะกี้กักกักไว้แล้ว คนไทยทุกคนดูไทยลีกฟรีทุกคนครับ
โอ้โหต้องบอกเลยครับว่าสุดยอดโคตรเดือดละครับวงการฟุตบอลไทยแตกตื่นกันเลยครับทำแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนนะครับโอ้โหการรวมตัวของ AIS Jasmine Gulf ครับผนึกกำลังเนี่ยถ่ายทอดฟุตบอลไทยหรือว่าเอาลิขสิทธิ์ไป สี่บวกสอง สองพัน ล้านเนี่ยนะครับโอ้โหคุณคิดดูครับมูลค่า สองพัน ล้านแต่ล่าสุดเลยครับคุณสมชัยครับประธานเจ้าหน้าที่บริหาร AIS เปิดเผยว่าดูฟรีแฟนบอลไทยดูฟรีโอ้โหฟังไม่ผิดครับโคตรโหดโคตรเดือดครับโอ้โหเรียกว่าเดินหน้าสร้างบริษัทหน้าใหม่แห่งวงการกีฬาและที่สำคัญเขาบอกเขาจะถ่ายหมดเลยนะทั้งไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองไทยลีกสามฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับลีกคัพรวมถึงฟุตบอลเยาวชน ยู ยี่สิบเอ็ด บอลหญิงถ่ายทุกอย่างด้วยความคมชัดแล้วยังมี วี เอ อาร์ อีกในสนามที่มีได้นะครับโอ้โหบอกได้เลยครับว่าเดี๋ยวรายละเอียดลึกๆเนี่ยได้ดูกันแน่แต่ที่สำคัญเขาพูดเองเลยนะครับดูฟรีโคตรโหดแล้วครับโอ้โหเอ้าจะเป็นยังไงรายละเอียดเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ
ก็ต้องพูดจากใจนะคะว่า สมบัติอันล้ำค่าของสมาคมกีฬาฟุตบอลน่าจะมีอยู่สองส่วนด้วยกัน คือทีมชาติทุกชุด ทั้งฟุตบอลชาย ฟุตบอลหญิง แล้วก็ฟุตซอล นะคะ ส่วนอีกฟากหนึ่งก็คือ ไทยลีกทั้งหนึ่ง สอง และก็สาม ตลอดเวลาที่ผ่านมาหลายท่านคงจะเห็นถึง ความขลุกขลักและ ความไม่แน่นอนของเรื่องลิขสิทธิ์การถ่ายทอด แป้งเชื่อว่าอยู่ในใจของสมาชิกทั้งไทยลีกหนึ่ง สอง และสาม ก็ แป้งก็ต้องบอกนะคะ แป้งไม่ได้เป็นคนดราม่านะคะ แต่แป้งเจอสิ่งต่างๆที่บอกว่าจะไม่มีผู้มาถ่ายทอดสดเป็นไปไม่ได้นะคะ ไทยลีกหนึ่ง ไทยลีกสอง จะไม่มีคนมาดูแล้ว ไทยลีกสาม จะไม่มีคนมาถ่าย จะได้มูลค่าน้อยมาก ไม่เกินร้อยสองร้อยบาท สิ่งเหล่านั้นนะคะ ก็ถามว่า สะเทือนใจไหม มันก็ต้องมีธรรมดา เป็นธรรมดานะคะ แต่ขณะเดียวกันนะคะ ก็ แป้งต้องบอกสื่อมวลชนในที่นี้นะคะ เนื่องจากว่าการประชุมสภากรรมการครั้งที่แล้วเนี่ย ทุกคนมีคำถามที่ถามแป้งว่า ทุกคนทราบแล้วว่าใครประมูลได้ ไม่งั้นเราจะไม่มีเวทีอันยิ่งใหญ่เป็นวันประวัติศาสตร์วันนี้นะคะ ทุกคนถามแป้งเสมอว่าทำไมการเจรจานี้จึงลับสนิทไม่มีใครทราบเลย เพราะแป้งคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่คนรักฟุตบอลต้องการ ดังนั้นเนี่ยแป้งคิดว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ เพราะลิขสิทธิ์แบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆ แล้วก็เป็นการทำงานอย่าง ยาวนานท่ามกลางแรงกดดันของทุกฝ่าย คือวันนี้ถ้าแป้งภาวนาได้อย่างเดียวนะคะ คือแป้งเชื่อว่าหลังจากดูการเอ่อ organize ดูการจัดการแถลงข่าววันนี้นะคะ สิ่งเดียวที่แป้งภาวนานะคะ คือแป้งอยากจะมีอายุลดลงไปสิบปี เพื่อจะทำให้โลกฟุตบอลเนี่ย เต็มไปด้วย คุณประโยชน์ ต่อประเทศไทยอย่างแท้จริง เพราะอย่าลืมนะคะว่าที่นี่คือทีมประเทศไทย ขอขอบคุณจากใจค่ะ
ก็จริงๆแล้วนะครับทางเราเองก็ทางในแง่บริษัทเองก็อยู่ในเกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลมาเป็นสิบกว่าปีนะฮะเพราะว่าหลายๆทีมที่อยู่ในที่นี้เราเองก็เคยสปอนเซอร์มามาก่อนนะครับแล้วปัจจุบันก็จะมีบางทีมที่สปอนเซอร์อยู่ ทีนี้การที่เราเข้ามาสนับสนุนในคราวนี้นะครับทางบังเอิญผมเองมีโอกาสได้คุยกับทั้ง พี่เล็กสมชัยและน้อยนะฮะนะครับในเรื่องของฟุตบอลไอ้ฟุตบอลถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกที่เกิดขึ้นมานะฮะมันก็เป็นจุดเริ่มต้นตรงนั้นนะฮะแล้วก็ได้คุยกับแป้งอยู่หลายครั้งนะฮะเขาก็อยากที่ให้เข้ามาช่วยสนับสนุนวงการฟุตบอลนะครับ ช่วงที่ผ่านมาบังเอิญไปที่ที่อังกฤษนะฮะแล้วที่เห็นรูปกันก็ได้เจอกับสมาคมฟุตบอลอังกฤษด้วยนะครับก็ก็ได้คุยกับเขานะครับบอกว่า เขาน่าจะมาทำ academy ในเมืองไทยหรือส่งคนมามามาถูกมา train กรรมการเราหลายๆอย่างนะครับ ทางสมาคมอังกฤษฟุตบอลอังกฤษเขาก็ก็ก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นว่าถ้าอย่างนั้นเองทางเขาเห็นด้วยเองเนี่ยมีอะไรที่เราสองสามบริษัทใหญ่ๆเนี่ยที่สามารถเข้ามา support สมาคมฟุตบอลไทยได้เนี่ยก็น่าจะทำนะครับ
เราจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับในการที่จะช่วยเหลือสนับสนุนวงการฟุตบอลไทยนะครับภายใต้การนำของพี่แป้งเนี่ยให้เจริญเติบโตมากๆยิ่งขึ้นไปนะครับวันนี้เองผมเองจึงมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในก้าวสำคัญของวงการฟุตบอลไทยนะครับท้ายที่สุดนี้ผมต้องขอขอบคุณนะครับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับที่ให้เกียรตินะครับ AIS Gulf และ แจ๊ส นะครับในการเข้ามานะครับ สนับสนุนและเราเองขอยืนยันนะครับว่าจะร่วมมือจะสนับสนุนและจะผลักดันวงการฟุตบอลไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนและส่งต่อความสุขความตื่นเต้นรวมถึงแรงบันดาลใจให้กับแฟนบอลไทยทุกคนทั้งประเทศครับ
อย่างที่ทราบกันนะครับว่า แจ๊สเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับใน หก ปีข้างหน้ารวม เอฟ เอ คัพด้วยนะครับ ผมที่ต้องกล่าวถึงตรงนี้เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ว่าเราเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงแล้วหน้าที่หลักๆของเราในนี้คืออะไรนะครับอย่างที่คุณสารัตน์คุณกลางได้เรียนให้ท่านทราบนะครับว่าการไปอังกฤษครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีโอกาสได้พบกับทางด้าน เอฟ เอ แล้วก็ English Premier League นะครับเราก็ได้คุยถึงความเป็นไปได้นะครับซึ่งก็ได้ผลการตอบรับที่ดีวันนี้อาจจะยังไม่ได้ ลงนามกันใน เอ็ม โอ ยู แต่ใน ใน principle หรือในในลักษณะการพูดคุยเนี่ย เอ่อเขาอยากจะเข้ามาช่วยหรือมาช่วยสนับสนุนเราในสามด้านหลักๆนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับการพัฒนานักเตะทั้งในระดับอาชีพและก็ในระดับเยาวชนด้านที่สองที่เรามองว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วจะต้องจัดการให้เป็นระบบก็คือเรื่องการตัดสินนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีการตัดสินนะครับ คุณภาพการตัดสินนะครับแล้วก็การอบรมพัฒนากรรมการผู้ตัดสินของประเทศไทยนะครับสุดท้ายเลยในด้านที่สาม English Premier League แล้วก็ เอฟ เอ อยากจะเข้ามาช่วยเราในการพัฒนาผู้ฝึกสอนทั้งในโค้ชและผู้ฝึกสอนในหลายในหลายๆด้านนะครับทั้งในระดับสโมสรแล้วก็ในระดับท้องถิ่นนะครับซึ่งเราก็มองว่าก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับ
โอ้โหก็ต้องบอกนะครับว่าแฟนบอลชาวไทยปรบมือสิครับรออะไรครับยอมใจจริงๆนะฮะอ่ะมาต่อนะครับอันนี้ก็อีกข่าวดีเหมือนกันตอนนี้เนี่ยยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่า เอ เอฟ ซี ครับยืนยันว่าตัวแทนไทยลีกสี่ทีมแข่งถ้วยสโมสรเอเชียครับล่าสุดเนี่ย เอ เอฟ ซี ประกาศแถลงผ่านเว็บไซต์เพื่อยืนยันสิทธิสโมสรแต่ละประเทศที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลสโมสรเอเชียแต่ละรายการนะครับโดยไทยลีกได้สิทธิ์ตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดเนี่ยสี่ทีมนะครับก็บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับแชมป์ไทยลีกปี สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า แล้วก็แชมป์ เอฟ เอ คัพก็จะได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกอีลิทรอบ league stage อันนี้รู้กันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเป็นแชมป์มานานแล้วนะครับแล้วก็ทูแบงคอกนะครับรองแชมป์อันนี้ก็ทราบกันอยู่แล้วว่า เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกอีลิทรอบ เพย์ออฟ คุณจะได้โควต้านี้เนี่ยแต่ถ้าแพ้ เพย์ออฟ คุณก็จะได้มาเล่นแชมเปี้ยนลีกทูเหมือนในปีนี้นะคะที่ได้ไปสามทีมขณะที่ บี จี ครับ บี จี เนี่ยต้องบอกว่ามาแล้วนะครับอันดับสามเนี่ยจะได้ไป เอ เอฟ ซี Champions League ทู รอบแบ่งกลุ่มไปแบบออโต้และที่สำคัญครับราชบุรีครับตอนแรกก็ลุ้นอยู่ว่าจะได้ไปไหมล่าสุดครับ เอ เอฟ ซี Champions League ทู ได้ไปในรอบแบ่งกลุ่มนั่นเองคือได้สิทธิ์แทนลีกเกาหลีเหนือเพราะว่าเขาไม่ผ่าน club licensing นั่นเองนะครับซึ่งคุณฟลุกธนวัฒน์นิติกาญจนาเนี่ยได้โพสต์นะครับพี่ฟุกเนี่ยแหละประธานสโมสรลาดลีเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าห้าปีที่แล้วเนี่ยเขาพาทีมราชบุรีไปเล่นถ้วยเอเชียได้สำเร็จมาวันนี้เขาได้ไปอีกนะครับแต่ผมก็ดีใจไม่สุดคราวที่แล้วเพราะว่าต้องเล่นสนามกลางเพราะโรงแรมในจังหวัดไม่พอรองรับสี่ทีมแต่ปี สองพันยี่สิบห้า พี่ฟุกบอกว่าทำสำเร็จแล้วกำลังจะทำให้พี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีได้ดูฟุตบอลระดับเอเชียในบ้าน ทีมดังระดับเอเชียต้องเดินทางมาจังหวัดราชบุรีของเราพี่ฟุกว่างี้นะครับเพราะมันจะมีทีมจากญี่ปุ่นเกาหลีอะไรใดๆผมว่าราชบุรีเป็นเมืองที่โอ้โหน่าไปมากๆนะครับการเดินทางไกลของพวกเรามาถึงวันนี้ได้ต้องขอขอบคุณพี่น้องแฟนคลับทุกท่านที่คอย support เสมอมานะครับราชันมังกรอ่ะพี่ฟุกว่างี้ผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือการตอกย้ำกระแสความรุนแรงของวงการฟุตบอลไทยว่ามาได้สุดยอดจริงๆนะครับอ่ะถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้นะครับโดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวครับ